หลังจาก Suzuki ปล่อยภาพทีเซอร์ของ Ertiga Model Year 2020 ที่ได้รับการปรับออปชั่นใหม่ โดยมีความใกล้เคียงกับเวอร์ชันอินโดนีเซียนั่นเอง ราคาเริ่มต้นที่ 659,000 บาท สิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน Suzuki Ertiga โฉมปี 2020 นี้ ได้แก่สีตัวถังใหม่ ม่วงอมแดง ล้ออัลลอยลายใหม่ สีทูโทนขนาด 15 นิ้ว พร้อมยาง 185/65 ภายในจะได้หน้าจอสัมผัสใหม่ ขนาดใหญ่ถึง 10 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay มีช่องเชื่อมต่อ USB HDMI ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ที่พักแขนกลางเบาะแถว 2 มีไล่ฝ้ากระจกหลัง กล้องมองภาพด้านหลัง และเซ็นเซอร์กะระยะขณะถอยหลัง ความปลอดภัยมีมาให้เช่นเดิมครับ คือเบรกป้องกันล้อล็อก ABS กระจายแรงเบรก EBD และเสริมแรงเบรก BA ถุงลมนิรภัยคู่หน้า 2 ใบ ควบคุมการทรงตัว ช่วยขึ้นทางลาดชัน จุดยืดเบาะเด็ก ISOFIX ทางด้านขุมพลังยังคงเดิมนะครับ คือเบนซินขนาด 1.5 ลิตร ให้กำลัง 105 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิด 138 นิวตันเมตร ที่ 4,400 รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ 4 สปีด Suzuki Ertiga โฉมปี 2020 จะทำตลาดทั้งหมด 2 รุ่นย่อย คือรุ่น 1.5 GL ราคา 659,000 บาท เพิ่มจากรุ่นเดิม 4,000 บาท และรุ่น 1.5 GX ราคา 725,000 บาท เพิ่มจากเดิม 30,000 บาท มีสีตัวถังให้เลือก 5 สี สีขาวเพิ่มเงิน 5,000 บาทครับ